สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม nikke Goddess of Victory นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ ผมจะพามาสุ่มน้องคนนี้ครับ Blanc แต่จริงๆผมว่าชื่อภาษาอังกฤษน่าจะอ่านว่า Blanc นะ โอเค เอาสัก เอ่อ อันนี้ เก้าพัน อันนี้มีอยู่ เอาสัก สี่สิบ โลแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวมีตรงนี้อีก สิบ โลเนาะ ใบ ใบทั่วไป แล้วก็มีอันนี้อีก อีก หนึ่งพัน หัวใจครับ แล้วก็เดี๋ยวมันมีตรงนี้อีกครับนี่ <laughs> อ่ะ มา ก่อนจะไปสุ่ม ก่อนจะไปสุ่มกันมาเปิดอันนี้ก่อนดีกว่าครับ เผื่อว่าได้ตัวดีๆนะ ปะ มีอยู่สามอัน เอส เอส อาร์ มาดูกันว่าจะได้ไหม เอส เอส อาร์ มัน มันออกว่า เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ เนาะ ปะ อ่า ตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้น่าจะครบไปแล้วครับ น้องมิรันดา ผมน่าจะครบไปแล้ว ซึ่งผมไม่รู้นะว่าเหรียญเราไปทำอะไรได้ เอ๊ะ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูก่อนเนาะ ไม่แน่ใจครับว่า อ่ะ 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 เอาค้าง ค้าง สักครู่นะครับ อ้าว ค้างไปเลย โอเค มาละ นี่ครับ มิรันดาเต็มแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้ อ๋อ มันปลดคอได้ครับ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค นึกว่ามันเต็มแค่ปลดสามดาวครับ มันปลดคอได้อีก อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ เพิ่งรู้ครับ เพิ่งรู้ <laughs> ไป แล้วก็มีอันนี้อีกเท่าไหร่เนี่ย อีกหกรอบเนาะ ไป มาลุ้นกันครับว่าจะได้ เอส เอส อาร์ ไหม ไป โอ้โห <laughs> อ่ะ ไป ต่อไปของจริงแล้วครับ มีค้างนิดนึงด้วยนะ ต้องขออภัยด้วย ไป ไปสุ่ม เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ปิดท้ายแล้วกันครับ มา สุ่มอันนี้ก่อน แต้มโซเชียลครับ มาดูกันว่าจะออกไหม จะออกตัว จะออกตัว เอส เอส อาร์ ไหม มา ลุ้นกัน ม่วง ระเบิด ระเบิด บึ้ม อ่า ไม่ได้ <laughs> โอเค ได้สามตัวครับ ไป กดกันแบบไวๆเนาะ กดสคริปต์มันไวกว่าแหละ แต่เอาแบบนี้แล้วกันครับ <laughs> ไป โลที่ยี่สิบเนาะ มันได้ทั้งหมดร้อยโลป่ะ ใช่ ได้ร้อยโลครับ มีพันหนึ่งเนาะ ไป มา บึ้ม บึ้ม โอ้ โอกาสน่าจะออกน้อยนะ <laughs> เพราะคลิปที่แล้วของเกมนี้รู้สึกจะดวงดีไปแล้วครับ ไป
会えてうれしそれじゃあ。
โอเค
お
เพราะ อ่า คลิป คลิปที่แล้วของเกมนี้ค่อนข้างที่จะดวงดีไปแล้วครับ ออกทองค่อนข้างเยอะ ไป โลที่สามสิบครับ เอาจริงออกสักตัวนึงผมก็ดีใจแล้วนะ ไอ้แต้ม อ่า แต้มโซเชียลครับ มา อ่ามาละตัวแรกตัวแรกมากี่ตัวกี่ตัว สองตัวไปเลย ฟึบอ่ะหนึ่งตัวเนาะตัวที่แปดโอเคหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก
火力。
อ่าเจ็ดแล้วป่ะอันนี้ตัวที่เจ็ดป่ะหรือตัวที่แปดอ่ะมาตัวที่แปดแล้วครับมา ลิเชียนเนาะ รู้สึกในตู้นี้จะไม่มีพวกสกาเลตอะไรเนาะเพราะฉะนั้นน่าจะเอาตัวไม่ซ้ำ
気になるだろう、
โอเค
この右目に不
เอาตัวซ้ำมาปลดปลดเลเวลแล้วกันครับมา ในนี้ผมน่าจะมีหมดแล้วในตู้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เล่นเองจำตัวละครเองไม่ได้ครับอ่ะบึ้มบึ้มบึ้มอ่า <laughs> ไม่ยอมบึ้มแฮะ อ่ะโอ้ม่วงเยอะ
ソルジャー火力よろし
เอามันเอาแต้มม่วงไปทำอย่างอื่นได้เนาะแต้มตัวละครม่วง
何でも。
ไป
ソルジャー、おじさん。
ไป เหลืออีกเท่าไหร่ อีกหกรอบเนาะไป บึ้ม อ่าบึ้มบึ้มจัดไปสองตัว หรือเปล่า อ่ะหนึ่งตัวครับ
知ってる？
ไป
苦痛とか。
เมื่อกี้ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่ห้าเนาะ
ソルジャーオール。
โอเค
よろしくお願いいたし。
ไปสี่อ่ะตัวที่ห้าครับเตต้าน่าจะซ้ำหมดนะ ผมคิดว่าน่าจะมีหมดแล้วครับ อ่ะมีแล้วเนาะอาเรีย
いい
ไป
ソルジャーオール、何でも任せて。ソルジャーイーグル。
ไปลุยกันครับ
ソルジャーファルコン。何でも。
โอเคไป มาดูกัน อ่า อืมลุงออกเยอะนะ สามลุงอ่าตัวที่สองครับไม่ต้องลุ้นนานไป
火力。
มิซิลิส ลาปาส <laughs>
今度は
อ่าแอดนี่ อ่าแอดมี่อ๋อยังไม่มีครับโอเคถือว่าเป็นตัวใหม่เนาะ
捨てられません。ソル
โอเคไป
ソルジャー、ソルジャーイ
เป็นตัวใหม่
よろしく。おじさん。
ก็นึกว่ามีครบแล้วนะแต่ยังว่าเขาไม่ค่อยได้สุ่มอะเนาะมันก็อาจจะยังมีไม่ครบครับไป มา เอ้าต่อเนื่องโอ้โห <laughs> กี่ตัวกี่ตัวรอบนี้ รอบนี้กี่ตัวอ่าหนึ่งตัวครับตัวที่ห้านะต่อเนื่องกันไปเลยครับไป มาสี่ละอ่ะมาตัวที่ห้าเซต้า
ソルジャー。
ฟึบ อะไรเอ่ย
喧嘩なら
อ้าวมิว โอเคไม่ซ้ำเลยผมโอเคละ
ソルジャーイーグル。
แต่จริงก็อยากได้ตัวซ้ำที่แบบว่าตัวที่ใช้งานนะจะได้เอามาปลดเลเวลครับอ่ะอีกสามรอบเนาะไป
よろしくお願い。よろしく。
ไอ้ที่มันเป็นเศษๆผมไม่ผมไม่เปิดนะ ที่เป็นแบบเหลือแปดสิบอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้เก็บรอบหน้าครับบึ้ม บึ้มอ่า <laughs> คาดหวังเยอะไปคาดหวังเยอะไปโอเคอู้เยอะนะไป
量産型だ。おじさん。
ไป
ソルジャーイ
ค่อยๆไปครับ
おじさん。量産型だ。
ご命令ください。ソルジャーイン。おじさん、
โอ้
ベロータはここにいますか？
กี่ตัวนะหกตัวเลยเหรออ่ะไปน่าจะอีกสองรอบเนาะลุยบึ้มอ่าไม่บึ้มไปโอ้ม่วงสี่ตัวไป
火力の会えてうれ。ソルジャー、命令。おじさん、よろしく頼む。量産が
น่าจะ
よろしくお願い。
ใกล้หมดแล้วครับอ่ะเท่าไหร่อ่ะครั้งสุดท้ายแล้วเนาะไปได้หนึ่งร้อยโลได้มากี่ตัวเนี่ยห้าสิบตัวเอ้ยไม่ใช่สิบตัว <laughs> ห้าตัวปะร้อยโลห้าสิบตัว <laughs> โอเค
よ
ได้ครึ่งหนึ่งเลย
よろしくおね。
น่าจะได้มาสี่ตัวเนาะ
量産そのおし
ถ้าจำไม่ผิดครับอ่าถ้านับไม่ผิดนะ
会えて会えて嬉しい。おじさん、
เออไม่ใช่นับสิถ้าจำไม่ผิดนะครับ
美味しいもの食べに行こう。
อ่ะไปอ่ะไปค่อยๆไปนะอ่าอันนี้กดเศษไปก่อนแล้วกันแต่หนึ่งใบผมไม่ค่อยคาดหวังนะส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้าครับหนึ่งใบอ่ะโอเคสีม่วงก็ได้โอเคบึ้มไม่บึ้ม <laughs> ไปเดี๋ยวจะเข้าของจริงแล้วครับมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ Blanc นะอ่ามาสกาเลตขอสกาเลตขอสกาเลตมาปลดเพิ่มอ่ะตัวโอ้โหอย่างเยอะตัวที่สี่เนาะ
よろし
หนึ่งสอง
ごめん。
สามอ้าวตัวอ๋อสี่ถูกละลิเชียนตัวอะไรเอ่ย
癒されたい。
เอมม่าคราวก่อนก็ได้เนาะเอมม่าโอเคผมได้ผมได้ตัวละครไว้ทำ quest รายรายสัปดาห์เยอะละ <laughs> เยอะขึ้นละอันเนี้ยเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรมาในอนาคตเปล่าครับพวกตัว limited เผื่อผมจะเอาไว้แลกครับเพราะว่าได้ข่าวมาว่าเห็นในกลุ่มบอกว่ามันจะมี Nier Automata มาเนาะเป็น collab รอบใหม่ซึ่งไม่รู้มาเมื่อไหร่เพราะงั้นขอเก็บไปก่อนละกันครับตัวเนี่ยตอนนี้เรากดไปก่อนนะอ่าสิบใบแล้วก็ไอ้นี่เก้าพันทั้งหมดสี่สิบโลเนาะไปสิบโลแรกลุยถ้าได้ผมก็หยุดเลยนะ <laughs> ตั้งไว้ก่อนนะตั้งงบไว้ก่อนครับแต่ถ้าแต่ถ้าได้ก็หยุดเลยนะแต่มันจะได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่อง <laughs> โอเคไป
武装停止。
สุ่มน้อยอาจจะไม่ได้ครับคราวก่อนสุ่มค่อนข้างเยอะนะ
何でもよろしくお、おっしゃー。
ตั๋วมีค่อนข้างเยอะเลยครับคราวก่อน
ソルジャー、
แต่คราวนี้ตั๋วมีน้อยนะ
よろしくお願いいたします。
แต่น้องกระต่ายมันน่าโดนครับ <laughs> น้องกระต่ายน่าโดนครับอ่ะไปโอเคลุยขอสักตัวหนึ่งอะตัวหนึ่งผมก็พอใจแล้วครับ บึ้ม บึ้ม อ่า <laughs> โอ้สองตัวเอง
なん
โอเค โอเค
な量産強い。ソルジャーファルコン。
แย่อะ แย่แล้ว
よろしくお願いいたします。
เกลือถามหา แล้วเดี๋ยวผมมีสุ่มกาชาเกมอาร์คไนท์อีกเนี่ย <laughs> ไปไปไม่เป็นไร ลุย เกลือเกมนี้อาร์คไนท์อาจจะไม่เกลือครับ ลุย อ่ะ มาละ ลุ้นลุ้นลุ้น สองตัวไปเลย ปึ๊บ สองตัวไปเลย อ่ะ ตัวที่สามเนาะ มาลุ้นกันครับว่าจะตรงเรทไหม
武装点検か。
ปึ๊บ เตต้า ใช่ไหมเอ่ย ปึ๊บ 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 โอเค
涼しそうな体。
น้อง
ちょっとだけ
โฟ
抱きしめていても。
กวัง เราจะว่าไปแล้วน้อง น้อง Blanc นี่อยู่อะไรเอ่ย ข้อมูล อ่า อันนี้ข้อมูลความเป็นไปได้เนาะ โอเค อ่า น้องบอง น้องบองใช่ไหม น้องบองนี่อยู่เตต้าเหรอ ใช่ไหม เตต้าไหม ดูตรงไหน ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นนะ อ่า นี่เป็นธาตุเนาะ นี่ป่ะ เตต้าครับ อยู่เตต้า โอเค <laughs> แหม แหม เสียดาย ไป สามพันสุดท้าย อ่า สิบโลสุดท้ายแล้วครับ ไป ลุยกัน เสียดายเหมือนกัน เมื่อกี้ออกแต่ว่าไม่ตรงเรท ขออีกสักตัวน่ะ <laughs> ขออีกสักตัวครับ อ่า มาฮะ มา มาลุ้นกัน เตต้านะ เตต้า มาดูกันครับว่าจะได้ไหม เตต้า โอ้ ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่เจ็ดอ่ะ หนึ่ง สองสาม
ソルジャーオール。
สี่ ห้า หก มา เตต้า เอ้ย มา เอ้ย ลุ้น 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 ได้ไหม น้องตาย น้องตาย น้อง โอ้โห
幸せの世界に案内してくれるんです
เอ้ย อุตส่าห์ออกเตต้า ไม่ใช่น้องตายครับ ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปสุ่มกาชาในเกม Nikke Goddess of Victory นะ เสียดายเหมือนกันครับ ไม่ได้ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปดูอันนี้ก่อนนะ ร้านไมเลทมันมีอะไรให้แลกบ้าง
ゆっくりご覧ください。
ก็มีน้องให้แลกเนาะ
指揮官。
แล้วก็มีอะไรให้แลกไหม เอาพวกตั๋วนี้มาแลกได้เนาะ โอเค จะมีให้แลกตั๋วอีกไหม มีให้แลกเพชรอยู่ครับ อ่ะ แลกไว้ก่อนเนาะ แต่วันนี้ผมน่าจะสุ่มพอละ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเคปะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสุ่มกาชา ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมมากครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ